กุญแจของเราในวันนี้ครับเราจะพูดถึงเอนไซม์กับความดันโลหิตกันครับเอนไซม์เป็นโปรตีนครับทำหน้าที่ช่วยเร่งปฏิกิริยาเคมีนะครับเข้าไปจับกับสารตั้งต้นแบบเฉพาะเจาะจงครับเปรียบเสมือนแม่กุญแจซึ่งมีลูกกุญแจเพียงแบบเดียวเท่านั้นที่จะไขได้แน่นอนที่สุดครับเอนไซม์จะช่วยทำให้การทำงานในร่างกายรวดเร็วมากยิ่งขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับร่างกายที่ไม่มีเอนไซม์โอ้โหเอนไซม์มีประโยชน์ขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมที่จะหาเอนไซม์เติมเข้าสู่ร่างกายของตัวเองกันนะครับวันนี้ครับเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับเอนไซม์และความดันโลหิตมาฝากคุณผู้ชมกันครับไปฟังเลยครับ
ผมครับสมเกียรติปัญญาใหญ่นะครับ เป็นหัวหน้านะครับ คณะวิจัยทีมงานพัฒนาและวิจัยเอนไซม์ไทยสวีเดนนะครับปัจจุบันนี้ก็ทำหน้าที่ในการค้นคว้าและวิจัยร่วมกับทาง professor ต่างประเทศนะครับส่วนในประเทศไทยเองก็มีท่านอาจารย์หมอหรือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็พัฒนาสูตรต่างๆนะครับ ไขมันในหลอดเลือดนะครับคือสภาวะที่ในหลอดเลือดหรือในน้ำเลือดของเราเนี่ยนะครับมีปริมาณคอเลสเตอรอลนะครับสูงเกินความจำเป็นนะครับ คอเลสเตอรอลเนี่ย มีทั้งดีและไม่ดีนะครับก็คือเราเรียกว่า แอล ดี แอล หรือหรือไขมันเลวเนี่ย ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือไขมันดีก็คือ เอช ดี แอล นะครับปกติเวลาเราทานอาหารพวกโดยเฉพาะของทอดแล้วก็แป้งเข้าไปเข้าสู่ร่างกายเนี่ยนะครับ ไขมันส่วนเกินจากที่ร่างกายเรานำไปใช้เนี่ยครับ ในส่วนของที่เป็นไขมันเลวเนี่ยจะถูกร่างกายนะครับเก็บนำไปเก็บไว้บริเวณแถวๆบริเวณหลอดผนังหลอดเลือด ในร่างกายของเราเองนะครับซึ่ง ตรงนี้เองนะครับถ้ามันสะสมไว้เป็นระยะเวลานานนะครับจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยครับมันแข็งตัวหรือบางจุดที่มีปริมาณของไขมันไปสะสมเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดทำให้เส้นเลือดบริเวณนั้นตีบ นะครับพอมันตีบปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้การไหลเวียนของ ร่างกายเนี่ยมันเสียไปแล้วต้องใช้แรงดันที่มากขึ้นก็จะส่งผลทำให้ โรคภัยต่างๆที่ตามมานะครับโดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูงนะครับซึ่ง เป็นโรคที่ ทุกทุกคนนะครับต้องเผชิญอยู่แล้วเมื่อเราอายุมากขึ้น ซึ่งเกิดจากความเสื่อมของร่างกายเองนะครับ ก็จะทำให้ ระบบต่างๆไม่ว่าระบบหัวใจหรือสมองเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปเพราะว่าแรงดันที่ใช้ในการ ปั๊มของหัวใจเนี่ยในการคลายตัวหรือบีบตัวเนี่ยมันต้องใช้แรงดันที่สูงขึ้นนะครับครับกลไก การทำงานของเอนไซม์กับ โรคความดันโลหิตสูงหรือไขมันในหลอดเลือดสูงนะครับจะมีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือเอนไซม์ไลเปสนะครับซึ่งทำหน้าที่ย่อยสลายไขมันนะครับซึ่งการทำงานของเอนไซม์ไลเปสก็คือเมื่อเรา เติมเอนไซม์ลงเข้าไปเข้าสู่ในร่างกายเนี่ยเขาจะเข้าไปทำงานก็คือไปย่อยสลายนะครับไขมันเลวนะครับที่อยู่บริเวณผนังหลอดเลือดทั่วร่างกายเนี่ยครับให้เป็นโมเลกุลที่เล็กและเล็กแล้วก็ถูกนำไปใช้ไปนะครับแล้วก็บางส่วนก็จะถูกเปลี่ยนจากไขมันนะครับชั้นเลวก็เป็นกลายเป็นไขมันดีนะครับซึ่งจะทำ นำไปใช้ในกระบวนการต่างๆของร่างกายนะครับเมื่อไขมันถูกละลายลงนะครับแล้วก็ก็จะทำให้ระบบไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นนะครับก็จะทำให้อาการต่างๆไม่ว่าจากความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจหรือแม้กระทั่งโรคข้างเคียงนะที่เกิดจากความดันเลือดผิดปกติเนี่ยกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับก็จะทำให้สุขภาพโดยรวมของผู้ป่วยหรือผู้ ต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยดีขึ้นโดยลำดับครับ
เอนไซม์นะที่พวกเราจะรู้จักฮะเราเข้าใจว่าเอนไซม์คือน้ำย่อยเอนไซม์คือน้ำย่อยนั้นถูกต้องแต่เอนไซม์นั้นมีคุณสมบัติมากกว่าน้ำย่อยนะครับถ้าบอกว่ากินพร้อมอาหารเนี่ยมันจะเป็นน้ำย่อยแต่ถ้ากินไม่ใช่พร้อมอาหารและกินก่อนอาหารเนี่ยเอนไซม์จะมีคุณสมบัติทำให้สร้างพลังงานขึ้นการเจ็บป่วยไข้ได้ป่วยหรือว่าการทรุดโทรมการอ่อนแอหรือวัยชราทั้งหลายเนี่ยเอนไซม์เนี่ยมีส่วนในการป้องกันได้ เราจะสามารถจะมีอายุยืนได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีถ้าเรามีเอนไซม์ที่สมบูรณ์
เมื่อชีวิตเป็นการทำงานร่วมกันของเอนไซม์ครับ เมื่อเอนไซม์เสื่อมลงแน่นอนที่สุดนะครับ ความชราก็จะมาเยือนถึงตัวคุณ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็จะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนครับ วันนี้ถ้าคุณเติมเอนไซม์เข้าสู่ร่างกาย มีกระบวนการการทำงานที่สมบูรณ์นะครับ แน่นอนที่สุดครับ ตับอ่อนของคุณก็จะทำงานน้อยลงในการผลิตอินซูลิน ร่างกายของคุณก็จะยืนยาวมากขึ้นครับ อย่าลืมเติมเอนไซม์เข้าสู่ร่างกายของคุณนะครับ สุขภาพร่างกายของคุณจะได้แข็งแรงและมีอายุที่ยืนยาว และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ